การผ่าตัดงอกระดูกเจ็บหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ถูกต้องการผ่ากระดูกที่ถูกต้องเนี่ยทำให้ตัวกระดูกเนี่ยเสียหายน้อย แล้วก็ติดง่ายครับทำให้ความเจ็บปวดไม่เยอะไม่ได้เจ็บปวดมากกว่าการดูดไขมันทั่วไปมากนักสามารถกลับบ้านได้ในภายใน 2-3 วันแผลงอกระดูกอยู่ไหนบ้างนะครับหมอก็จะลงแผลเล็กๆบริเวณหลังบริเวณกระดูกซี่โครงแผลละ1เซน2ข้างก็เทียบเท่ากับแผลดูดไขมันเลยเหมาะกับใครบ้างน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์กลุ่มที่ 2 คือคนไข้ที่พันธุกรรมไม่เอื้ออำนวยเช่นกลุ่ม LGBT กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้หญิงเอเชียแบบเราผอมบางร่างน้อยทำให้สามารถมีเอวได้สุดท้ายเหมาะกับกลุ่มคนที่เคยตั้งครรภ์มาก่อนจากกระดูกซี่โครงเนี่ยทำให้เราสามารถมีเอวที่เล็กกว่าก่อนตั้งครรภ์ได้นะกลุ่ม corset waist ไม่เหมาะกับใครคนไข้อายุมากคนไข้อายุมากเนี่ยมีความเสี่ยงว่าผ่าตัดแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเพราะว่ากระดูกเนี่ยจะหายช้ากลุ่มที่ 2 น้ำหนักเกินเกณฑ์น้ำหนักคนไข้เยอะเนี่ยทำให้เราหากระดูกซี่โครงเนี่ยยากทำให้การผ่าตัดเนี่ยทำได้ยากภาวะแทรกซ้อนก็ยิ่งสูงเพราะนั้นหมอไม่แนะนำกลุ่มที่ 3 คนไข้ที่ไม่สามารถใส่คอเซ็ตได้หรือว่าใส่บ้างไม่ใส่บ้างเนี่ยทำให้ผลลัพธ์เนี่ย ไม่ดีนะครับข้อดีนะครับเป็นเทคนิคที่แผลเล็กแล้วก็ฟื้นตัวไวตัวเป็นเทคนิคที่สามารถทำร่วมกับดูดไขมันตัดหนังหน้าท้องสุดท้ายคือเป็นเทคนิคที่ปลอดภัยครับผมแล้วก็สามารถให้ผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวังก็เรื่องของการหลังทำก็จะมีเรื่องของการดูแลแผลหลังผ่าตัดควบคุมความเจ็บปวดถ้าเกิดเรียบร้อยปลอดภัยดีก็สามารถกลับบ้านได้ภายใน 2-3 วันก่อนจะผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะให้คนไข้ทุกรายเนี่ยทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูลักษณะของกระดูกซี่โครงกระดูกซี่โครงของเราเนี่ยทุกคนไม่เหมือนกันจะได้วางแผนการผ่าตัดที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำตรงจุดที่สุดครับ